สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูชุลีพรยางาม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องอากาศ อากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมโลกของเราไว้ มีอากาศอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งนะคะ เราเรียกบริเวณที่มีอากาศปกคลุมนี้ว่า ชั้นบรรยากาศนะคะ โดยที่มนุษย์ สัตว์ และก็พืชล้วนต้องอาศัยอยู่ภายในชั้นบรรยากาศที่ปกคลุมพื้นโลกของเรานะคะ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา มันมีความสำคัญอย่างไร วันนี้คุณครูจะพาไปรู้จักกันนะคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์กั๊กลุงเคน
สวัสดีค่ะอาจารย์กั๊กลุงเคน
อ้าว สวัสดีครับ ลิปดาโพล่า
อาจารย์กั๊กกับลุงเคนกำลังจะไปไหนกันเหรอครับ
ลุงเคนเขามีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ก็เลยกำลังจะไปดูนะครับ
อาจารย์กั๊กไม่กลัวอันตรายเหรอคะ
ลิปดา พูดแบบเนี้ยลุงเสียนะเนี่ย
แต่ก็เป็นแบบนั้นเกือบทุกครั้งเลยนี่ครับ
ก็แค่เกือบอะนะ ไม่ใช่ทุกครั้งสักหน่อย
ฟังดูไม่น่าภูมิใจเลยนะคะ
อาจารย์กั๊กครับ พวกผมมีเรื่องสงสัยเลยอยากจะถามอาจารย์กั๊กนะครับ
ได้สิครับ สงสัยเรื่องอะไรกันเหรอครับ
เอ่อเรื่องอากาศนะคะโพล่าเขาสงสัยว่าอากาศดีหรือไม่ดีเราจะแยกแยะยังไงอะค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้เอง งั้นเดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็ฟังกันไปนะครับ เรื่องอากาศดีหรือไม่ดีเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับ ว่าอากาศน่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถึงเราจะมองอากาศไม่เห็น แต่ความเป็นจริงแล้วในอากาศเนี่ยประกอบไปด้วย แก๊สหลายชนิดนะครับ ได้แก่แก๊สไนโตรเจน ประมาณร้อยละเจ็ดสิบแปด แก๊สออกซิเจน ประมาณร้อยละยี่สิบเอ็ด แก๊สอาร์กอน ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม ครับ และก็ยังมีแก๊สอื่นๆอีกก็ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งอากาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายน่ะต้องอาศัยแก๊สเหล่านี้ในการดำรงชีวิต อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตต้องหายใจออกซิเจนในการดำรงชีวิต หรือพืชต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงเป็นต้น ซึ่งเราสามารถวัดว่าอากาศดีหรือไม่ดีได้จากสิ่งที่ปะปนอยู่ในอากาศ นอกจากแก๊สที่จำเป็นนั่นเอง อากาศดีก็คืออากาศที่ไม่มีฝุ่นละออง และไม่มีก๊าซพิษเจือปนอยู่ ส่วนอากาศเสียก็คือ อากาศที่มีฝุ่นละออง และมีก๊าซพิษเจือปนทำให้หายใจได้ลำบาก ระคายเคืองคอและตา เช่น อากาศเสียจากไอเสียรถยนต์ หรือจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือควันจากไฟไหม้ หรือการเผาขยะเป็นต้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นี่เองอะลิป
แม่ลิปดาโพล่าเนี่ยนะไวจริงๆเลย แล้วน้องๆทุกคนล่ะครับ คิดว่าอากาศเป็นยังไงบ้าง ถึงเราจะมองไม่เห็น แต่อากาศเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ ประโยชน์ของอากาศมีมากมาย เช่น สิ่งมีชีวิตต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ พืชต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง ไฟใช้ออกซิเจนในการลุกไหม้ อากาศที่ห่อหุ้มโลก ช่วยป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ และปรับอุณหภูมิของโลก ให้พอเหมาะพอเจาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ซึ่งประโยชน์ของอากาศนี้มาจากสมบัติของอากาศครับ โดยอากาศมีตัวตน สัมผัสได้ มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จะมีสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง อากาศมีน้ำหนัก สอง และมีรูปร่างไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ หรือความดัน หรือขึ้นอยู่กับภาชนะบรรจุ เช่นเดียวกับของเหลว สาม อากาศต้องการที่อยู่ สี่ อากาศมีแรงดันทุกทิศทาง อากาศสามารถจะเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทาง และเมื่อได้รับแรงมาจะทำให้อากาศเคลื่อนที่ได้ และมีแรงดัน เป็นยังไงล่ะครับ เรื่องของอากาศน่ะน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ลองไปสำรวจกันดูไหมครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรที่เกี่ยวกับอากาศ แล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงกันได้บ้าง
เป็นไงคะเด็กๆ เรื่องของอากาศน่าสนใจใช่ไหมคะ นักเรียนลองไปสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับอากาศ แล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องของอากาศไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ